ໂອ້ໂຫ ຫຼາຍບໍ່ພີ່ນ້ອງ ຫຼາຍບໍ່? ໂອ້ งามสดชื่น มีชีวิตชีวา ພີ່ນ້ອງເອີຍນະຮະ. ນີ້ແຫຼະຄືປະເທດໄທ ເພິ່ນຈະມີການອັບເດດนะครับ ปรับปรุงนะฮะ สวัสดีครับพี่น้องครับ สำบายดีพี่น้องทุกท่านครับผมนะฮะ ບ່າວໂບ້ໂຊລ່າ ສຽງແຄນລາວ ພີ່ນ້ອງເອີຍນະຮະ. ตอนนี้อยู่ที่นี่เลยเนาะพี่น้องเนาะ วัดพระแก้วนะครับ หน้าประตูสวัสดิโสภา ພີ່ນ້ອງເອີຍນະຮະ. และก็มีอีกสิ่งหนึ่ง หลายๆ สิ่งที่ບ່າວໂບ້เองอยากนำเสนออีกหนึ่งครั้งเนาะพี่น้องเนาะ เป็นการอัปเดตกันแล้วกันนะฮะ ມື້ນີ້ບ່າວໂບ້เองก็ถือว่าเป็นวันหยุดนะฮะ วันอาทิตย์นะฮะ ก็ถือว่าได้มาเที่ยว มาเล่นนะฮะ มาสัมผัสกับบรรยากาศของเมืองไทยพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ฝั่งด้านหน้าของบ่าวโบ้จะเป็นนะฮะ ขวามือก็จะเป็นกระทรวงกลาโหมนะฮะ ตรงไปถัดไปอีกนิดหนึ่งก็จะเป็นศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานครเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวโบ้จะเดินทางไปอัปเดตนะครับ อัปเดตบรรยากาศของนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยววัดพระแก้วนะครับ หรือว่านักท่องเที่ยวฝรั่งต่างชาตินะครับ มาเที่ยวประเทศไทย ฝั่งนี้ที่เฮาเห็นแต่งกายสะดุดตาก็เป็นประเทศเพื่อนบ้านนะฮะ จากพม่า ถัดมาฝั่งนี้ก็จะเป็นศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานคร แล้วก็มาฝั่งนี้พี่น้องเอ๋ย จะข้ามไปฝั่งนี้นะฮะ ไปเบิ่งตรงหน้าวัดพระแก้วเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวนะฮะ จากชาวจีนนะครับ โอ้ มุมนี้สวยงามมากพี่น้องครับ โธ่ ก็เป็นนักท่องเที่ยวนะฮะ ใส่กางเกงขาสั้นนะฮะ แต่งกายไม่สุภาพนะฮะ จะเข้าไปในวัดพระแก้วบ่ได้เนาะพี่น้อง เพราะว่าบ่สุภาพ ฝั่งนี้เลยพี่น้องเอ๋ยนะฮะ โอ้โห นะท่านผู้ชมนะฮะ นี่คือต้นไม้ที่เพิ่นมาประดับตกแต่งเนาะพี่น้องเนาะ ต้อนรับวันสำคัญสำคัญของเมืองไทย โอ้โห งามสดชื่น มีชีวิตชีวา พี่น้องเอ๋ยนะฮะ นี่แหละคือประเทศไทย เพิ่นจะมีการอัปเดตนะครับ ปรับปรุงนะฮะ ใหม่เรื่อยๆ นะครับ ทั่วหน้าเทศกาลและวันสำคัญ ต้นไม้อีหยังไผฮู้แน่พี่น้องเอ๋ย ตอนนี้ก็ถือว่าจะย่างไปตรงที่ทางเข้านะ ทางเข้าไปกราบสักการะองค์พระแก้วมรกตแล้วพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ตอนนี้บ่าวโบ้เองก็ถือว่ามาถ่ายภาพบรรยากาศนะฮะ ของอีกหนึ่งสถานที่สำคัญสำคัญของเมืองไทย เมื่อนักท่องเที่ยวมาแล้วต้องมาเยือนสถานที่แห่งนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้านะครับ ประตูมณีนพรัตน์เนาะพี่น้องเนาะ
อะไรนะ กูได้ แต่พวกมึงสองคนไม่ได้ไง ใช่
วันนี้เรามาทำบุญแล้วก็ไปที่อื่น
ที่เห็นก็จะเป็นนะฮะ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ เดี๋ยวบ่าวโบ้จะไปตรงประตูทางออกนะครับ ของหน้าวัดพระแก้วเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็จะเป็นอุโมงค์ มีห้องน้ำ มีแอร์เย็นฉ่ำนะครับ มีน้ำดื่มให้บริการพร้อมเด้พี่น้องเอ้ยนะ บริการฟรีอีกต่างหาก โอ้โห สวยงาม มีต้นไม้พร้อมเด้ ก่อนหน้าที่บ่าวโบ้เคยมา บ่มีต้นไม้เนาะพี่น้องเนาะ ตรงกำแพงวัดพระแก้วบ่มี มื้อนี้มี อันนี้ก็จะเป็นลิฟต์นะครับพี่น้องครับ ลิฟต์ที่ใช้เคลื่อนย้ายนะครับ ของหนักๆ เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวโบ้จะย่างตรงไปพี่น้องเอ๋ยนะ ฝั่งประตูทางออกนะฮะ เมื่อนักท่องเที่ยวเข้าไปแล้วนะฮะ จะเดินวนออกมาทางประตูฝั่งนี้ เดี๋ยวบ่าวโบ้จะไปถ่ายคลิปวิดีโอให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็น ได้รับชมอีกเทื่อหนึ่งก็แล้วกัน ก็แล้วกัน
กำลังเดิน
โอ้โห ขนาดอากาศร้อนขนาดนี้เด้ นักท่องเที่ยวเพิ่นยังสู้เนาะพี่น้องเนาะ สู้แบบใดเนี่ย สู้แบบกับการเดินมาจุดที่มีแดดจ้าๆ เสียงดังเนาะพี่น้อง แต่ว่าคือเก่าเนี่ย บ่าวโบ้ฟังบ่ชัด เพราะว่าเว้าภาษาจีนบ่เป็นเนาะ จากจุดนี้นะครับ ประตูทางออกพี่น้องเอ้ย จากจุดที่บ่าวโบ้ย่างมานะครับ ประตูทางเข้า เดินมาฝั่งนี้จะเป็นร้านค้า ฝั่งนี้เบิงจะหนาแน่นนะครับ นักท่องเที่ยวจะหนาแน่น โว้ จักแม่นเป็นแนวใดพี่น้องเอ๋ย จักแม่นเป็นแนวใดนะครับเวลาเห็นนักท่องเที่ยวที่หลายๆนี่บ่าวเองจะรู้สึกแบบว่า ชื่นหัวใจเนาะพี่น้องเพราะว่า จักเป็นแนวใดนะครับถ้าเป็น นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศของนักท่องเที่ยวครับพี่น้องครับที่มาเที่ยวประเทศไทยนะฮะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งที่เดินไปท่าเรือท่าช้างนะครับ ไปลงเรือนะฮะแม่น้ำเจ้าพระยา ไปวัดอรุณไป ไอคอนสยามไปเอเชียทิก และก็อีกหลายสถานที่ของเมืองไทย ริมน้ำเจ้าพระยา ฝั่งนี้ก็จะเป็นประตูทางออกพี่น้องครับ ประตูทางออกนะครับนักท่องเที่ยวที่เขาไปกราบไหว้พระแก้วแล้วเพิ่นจะย่างออกมาทางนี้ โอ้โห หลายบ่พี่น้องหลายบ่
ยืนเป็นชั่วโมงกว่าจะได้อันนึง
โอ้โห เมื่อนักท่องเที่ยวออกมาจากวัดพระแก้วนะฮะก็จะย่างมุ่งหน้า นะครับเมื่อนักท่องเที่ยวย่างออกมาจากวัดพระแก้วแล้วจะมุ่งหน้าไปทางท่าเรือท่าช้างนะครับ โอ้โห ฝั่งนี้ก็จะเป็นอุโมงค์ฮะอุโมงค์ที่จะเชื่อมต่อไปอย่างท่าเรือท่าช้างอุโมงค์มหาราชนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวบาโบจะไปตรงที่ เป็นอุโมงค์เนาะพี่น้องเนาะอุโมงค์หน้าพระลานนะครับอุโมงค์ที่เชื่อมต่อจาก สนามหลวงมาที่หน้าวัดพระแก้วหรือว่ามาที่ศาลหลักเมืองพี่น้องเอ๋ย จะไปเก็บภาพบรรยากาศนะฮะ อุโมงค์ใต้ดินอีกทีหนึ่ง
มาใหม่มา
โอ้โหอยากจะบอกให้เลยว่าแดดแห้งขนาดเนาะพี่น้องเนาะแดดร้อนขนาด แต่ว่ากระสูมันอะความ เพียรของนักท่องเที่ยวบ่ได้ เดี๋ยวเราไปพอกันที่อุโมงค์ ใต้ดินนะฮะก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห บาวโบเองกันยังมาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยเนี่ยฮะอุโมงค์หน้าพระลาน จะลงไปลานล่างนะฮะเก็บภาพบรรยากาศของ นักท่องเที่ยวที่เดิน ลอดใต้อุโมงค์ฝั่งนี้มาเนาะพี่น้องเนาะ อุโมงค์หน้าพระลานเนาะ ก็ถือได้ว่าเป็นอุโมงค์ที่ เชื่อมต่อจากสนามหลวงนะฮะ หรือว่าลานจอดรถนะฮะมาที่วัดพระแก้ว ศาลหลักเมือง และก็เป็นอุโมงค์ที่ สามารถลงมานั่งพักผ่อนนะครับ มีห้องน้ำ แล้วก็มีน้ำดื่มให้บริการ โอ้โห ประเทศไทยนะครับเพิ่นสร้างให้นักท่องเที่ยวเด้เนาะ พี่น้องเอ๋ยนะครับบ่มีค่าใช้จ่ายเด้ตรงนี้จุดนี้ ลงมาแล้วบ่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น แอร์เย็นฉ่ำพี่น้องเอ๋ยนะ บาวโบเองย่างมาก็ถือว่าอากาศฮ้อนฮ้อนแล้วพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ฝั่งนี้จะเป็น น้ำดื่ม น้ำดื่มปลอดภัย ลดพลาสติกว่าซั่น ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นห้องน้ำ อันนี้คือ อุโมงค์นะฮะอุโมงค์ หน้าพระลาน สำหรับคลิปนี้บาวโบเองจะลาท่านผู้ชมไปแล้วนะฮะก่อนจากนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนสิ่งที่สำคัญสนับสนุนบาวโบโดยการบ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกันพี่น้องเอ๋ยนะฮะสำบายดีสวัสดีครับ